สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ เมื่อคืนนะครับก็มามาแค่สายลูดนะครับสองรอบหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ สามัคคีให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์กับแปด ศูนย์หลุดไป สามัคคี วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกห้า ห้า เจ็ด สอง ห้าใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะครับ ก็เน้นเจ็ดสี่เนาะเข้ามาห้าเจ็ด ลาว วี ไอ พี ให้เก้ากับห้าผลที่ออกหนึ่ง สอง ห้ากับสาม หนึ่งเน้นห้าหนึ่งมาสองห้านะครับใครรูดที่ห้าเข้าไปที่สองห้านะครับ ก็มาแค่สายรูดสองรอบนะครับหลุดไปหนึ่งรอบ แนวทางเมื่อ วานนี้นะครับพี่ๆส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนแอดก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ สามัคคีนะครับให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้านะครับ รูดไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดสามตัวเก้าห้าแปดนะครับ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลข หกกับเลขสองนะครับ รูดไปที่เลขสอง สองก็จะมีในที่สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดนะครับสามตัว หกสองเจ็ด ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลข ศูนย์ กับเลขสี่นะครับรูดที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สามตัวสี่ศูนย์สามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนนะครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ